อีกหนึ่งตลาดน้ำในกรุงเทพที่ขึ้นชื่อและห้ามพลาด ก็อยากจะแนะนำที่นี่เลย ตลาดน้ำตลิ่งชัน วันนี้จะพามาเดินเที่ยวที่นี่ที่มีทั้งของกินมากมาย อาหารไทยอาหารโบราณ งานหัตถกรรมสวยๆจากภูมิปัญญาชาวบ้าน หรือจะเป็นต้นไม้ พืชไม้ดอกไม้ประดับ เป็นตลาดที่ยังคงความเป็นอยู่และวิถีชีวิตของชาวบ้านริมน้ำ ไฮไลท์ของที่นี่ก็จะเป็นแพอาหารที่ไว้นั่งทานอาหาร ไม่ว่าจะเป็นอาหารทะเล ก๋วยเตี๋ยวเรือ หมูสะเต๊ะ ผัดไทยและอีกมากมาย ซึ่งให้บรรยากาศที่เหมือนอยู่ในชนบท ได้รับความอร่อยแบบพื้นบ้าน แถมราคาอาหารก็ไม่แพง ที่นี่เขาก็จะมีบริการนั่งเรือ จะเรียกว่าตลิ่งชันทัวร์ สามารถนั่งไปวัดสำคัญต่างๆ เช่น วัดพระแก้ว วัดโพธิ์ วัดอรุณ หรือที่อื่นๆ เรียกได้ว่าครบจบในที่เดียว
ใครที่อยากเที่ยวเล่นแบบชิลๆ แวะมาตลาดน้ำตลิ่งชันได้เลย เปิดให้บริการวันเสาร์และวันอาทิตย์ เวลา 8 โมงถึง 4 โมงครึ่ง
และนอกจากนี้บริเวณใกล้ๆ ก็จะมีวัดตลิ่งชัน สามารถเข้ามากราบไหว้ และด้านในจะมีตลาดน้ำสองคลอง ซึ่งให้ความรู้สึกคล้ายกับตลาดน้ำตลิ่งชันอีกด้วย การเดินทางมายังตลาดน้ำตลิ่งชัน มีที่จอดรถสำหรับรถส่วนตัว MRT ลงสถานีบางขุนนนท์และรถประจำทางสายตามนี้เลย